Dennis Rodman เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จในการเล่นบาสเกตบอลอาชีพมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว เป็นผู้เล่นคนหนึ่งของ NBA ที่ไม่มีใครเหมือน และในอนาคตก็คงจะไม่มีใครที่เหมือนเขาอีกต่อไปแล้ว คว้าแชมป์ถึง ห้า สมัย อีกทั้งการที่เขาได้เข้าไปอยู่ในหอเกียรติยศหรือว่า Hall of Fame ของ NBA เนี่ย มันยิ่งเป็นเครื่องการันตีให้เราเห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันคือความบ้าคลั่ง ความบ้าคลั่งที่เขาปลดปล่อยแสดงออกมาให้เราเห็นแทบทุกเมื่อ คนที่ไม่รู้จักเขาเนี่ย หากมองจากภายนอกก็คงคิดว่าไอเนี่ยมันเป็นคนประหลาด ท่าทางก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับคนอื่นสักเท่าไหร่นัก พร้อมจะมีเรื่องกับทุกคนที่ขวางหน้าเขา มันทำให้เราเนี่ยอดคิดไปในทางที่ว่าเขาเป็นคนประหลาดไม่ได้จริงๆเลย แต่ภายใต้ความแปลกประหลาดที่เปรียบเสมือนเปลือกนอกของเขาเนี่ย แท้จริงแล้ว ใครจะรู้ว่ามันคือแค่เปลือกเท่านั้นที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความเจ็บปวดภายในจิตใจของเขา ที่เขาต้องเผชิญมาทั้งชีวิต และนี่แหละครับ คือเรื่องราวชีวิตสุดแสนน่าเศร้าของ Dennis Rodman
You get kind of teary-eyed when you talk about Alexis.
Yeah, you know, <laughs> I hate to cry because people say, God, you cry so much. You know, but it's, you know, you're not a man, you know, you're not a person if you don't cry. You know, it just makes, you know, it makes me feel good just talking about anything that's, that's worthwhile.
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมเสดอนอีกครั้งในรายการ SeriousBasket นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม ในวัยเยาว์ของ Dennis Rodman เนี่ย เรียกได้ว่าเขาเป็นเหมือนกับเด็กนอกคอกด้วยซ้ำครับ เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีพี่น้องมากถึง สี่สิบเจ็ด คนเลยทีเดียว อีกทั้งเขายังเป็นพี่คนโตสุดในบรรดาพี่น้องของครอบครัวนี้ครับ อีกทั้งในตอนที่ rodman อายุเพียงสามขวบเนี่ยพ่อของเขาก็ได้ทิ้งครอบครัวไปแบบไม่หวนกลับมาเลย ทิ้งเขาแม่รวมไปถึงน้องสาวอีกสองคนในตอนนั้นเนี่ยให้ต้องทนอยู่อย่างยากลำบาก และหลังจากที่พ่อของเขาได้ทิ้งครอบครัวไปเนี่ยแม่ของเขาเชอรี่ rodman เนี่ยต้องดิ้นรนทุกวิถีทางจริงๆครับในการที่จะหาเลี้ยงครอบครัว แล้วครอบครัวที่มีพี่น้องเยอะด้วยเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงดูไหวได้ยังไงครับลำพังผู้หญิงแค่คนเดียว rodman เนี่ยได้พูดถึงความรู้สึกของการที่พ่อทิ้งเขาไปทิ้งครอบครัวเขาไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ว่า ผมเนี่ยไม่ได้เจอพ่อผมมากว่า สามสิบ ปีแล้ว แล้วอะไรที่ผมจะคิดถึงล่ะ ผมคิดอย่างนี้นะ คือการที่มีชายคนหนึ่งได้ให้กำเนิดผมมาเนี่ยแล้วทิ้งผมไป มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่มีพ่อใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นอีก สิบหก ปีให้หลังครับ ก็คือในปี สองพันสิบสอง เนี่ย rodman ก็ได้เจอพ่อเขาเป็นครั้งแรกหลังที่พ่อทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนที่เขาสามขวบเองครับผม rodman ได้บอกว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยไม่มีพ่อเนี่ยเขาเติบโตมาเป็นเด็กสลัมผิวดำทั่วไปคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่ในภายหลังเนี่ย rodman เขายังโชคดีที่มีโอกาสได้เข้าเรียนระดับ high school ในตอนนั้นเนี่ยเขาเคยสนใจในกีฬาบาสเกตบอล แต่ด้วยความที่ส่วนสูงของเขาในตอนนั้นไม่ได้มากอะไรมากนัก คือสูงพอๆกับเด็กทั่วไปเลย จุดเด่นอะไรก็ไม่มีการทำสกอร์ การทำคะแนนอะไรพวกนี้ก็ถือว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก มันทำให้เขาถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนโดยปริยายเลยครับ แต่เขาก็ยังสามารถเรียนจนจบได้ หลังจากที่เขาเรียนจบเนี่ยเขาก็ได้ทำงานเป็นภารโรงที่สนามบินอยู่ช่วงหนึ่ง แต่วันหนึ่งนะครับ ขณะที่เขากำลังทำงานอยู่เนี่ย rodman ก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำซะเลยครับ เขาได้สร้างคดีหนึ่งขึ้น เมื่อเขาได้ตัดสินใจเข้าไปพังร้านนาฬิการ้านหนึ่งในสนามบินที่เขาทำงานอยู่เนี่ย และทำการขโมยนาฬิกาในร้านนั้นเนี่ยไปมากกว่า ห้าสิบ เรือนเนี่ย แน่นอนว่ายังไงเขาก็หนีไม่พ้นครับ ถูกจับได้ในเวลาต่อมา แต่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ที่ในตอนนั้นเนี่ยศาลไม่ได้ตัดสินให้จำคุก นับว่าอีกครั้งนั้นเนี่ยมันคือบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตของ rodman เลยครับผม เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ที่บ้านรู้ปุ๊บแม่ของเขาที่นั่งอยู่บ้านเนี่ยหาเช้ากินค่ำเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูเขาแล้วก็บรรดาพี่น้องทั้งหลายเนี่ย แม่เขาได้ไล่เขาออกจากบ้านเลยครับ ไล่เขาออกจากบ้านตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่เขาอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้น เขาได้บอกว่าตอนที่แม่ไล่เขาจากบ้านเนี่ย แม่ของเขาพูดว่า ไม่สามารถทนเขาต่อไปได้อีกแล้วครับ ชีวิตของ rodman เนี่ยมันก็เหมือนกับกำลังอับสิ้นหมดหนทางแล้วในเวลานั้นใช่ไหมฮะ แต่เหมือนกับว่าฟ้าเนี่ยได้ประทานของขวัญชิ้นหนึ่งมาให้เขา เขาเป็นคนที่เติบโตเร็วมาก จากตอนเด็กๆเนี่ย ตอนสมัยอยู่ทีมบาสเกตบอลของโรงเรียนเนี่ย เรียกว่าเขา ที่ไม่ได้มีร่างกายที่โดดเด่นอะไรมากนัก แต่พอส่วนสูงของเขามันเพิ่มอย่างรวดเร็วในตอนเนี้ย เขาสูงถึงสองเมตรแล้วครับในตอนนั้น ในช่วงเวลานั้นเนี่ย rodman ก็คงยังไม่มีที่ไปครับ อยู่อย่างคนไร้บ้านเป็นเวลานานอยู่พอสมควรเลย แต่ฟ้าก็ได้ประทานพรอีกข้อหนึ่งมาให้เขาครับ เขาได้รับข้อเสนอทุนการศึกษาจากโค้ชบาสเกตบอลคนหนึ่งแถวโอคลาโฮมาครับ ที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นอะไรในตัว rodman อาจจะเป็นเรื่องของส่วนสูงก็ได้ ก็แง่ละครับ เด็กทั่วไปที่ไหนมันจะสูงถึงสองเมตรใช่ไหมครับผม แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรในสิ่งนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งนั้นมันก็เหมือนกับเป็นประตูที่สามารถเปิดให้ rodman เนี่ยสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เขากำลังทำกำลังเผชิญอยู่ รวมไปถึงสิ่งต่างๆที่เขาเคยเจอมาอดีตเนี่ย แล้วในวันนั้นครับ rodman ก็ได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เขาตัดสินใจรับสัญญานั้น หันหน้ากลับสู่ college แต่ทว่านะช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอายุอ่ะปาไป ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ แถมทักษะในการเล่นบาสของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นศูนย์แล้วครับ ผ่านมาตั้งนานแล้วไม่จับลูกบาสเลย เวลาในชีวิตของเขาเนี่ยหายไปกับหลายสิ่งเหลือเกิน แต่ชีวิตของเขาเนี่ยมันจะล่วงหล่นไปได้มากกว่านี้อีกเหรอครับ เขาได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยและทีมของ Southeastern Oklahoma ถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ย rodman เขาจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ในแง่ของบาสเกตบอลเนี่ยคือมันหายไปหมดละ แต่ความสามารถในการเรียนรู้ของเขาเนี่ยมันรวดเร็วมากจนน่าตกใจเลยครับผม ในเวลาถึงสิ้นสามปีเนี่ยที่เขาได้เล่นให้กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยเขาทำคะแนนได้เฉลี่ยถึง ยี่สิบหก คะแนนต่อเกมเลยนะครับ และอีก สิบหก rebound ต่อเกมนะครับ ไอ้ สิบหก rebound เนี่ยมันคือสถิติที่ เรียกได้ว่าไปเตะตาแมวมองคนหนึ่งของ NBA เลย คือเรื่องของการทำแต้มเนี่ยคือผู้เล่นทำแต้มเก่งๆมีเยอะอยู่แล้วครับผม แต่คือว่าผู้เล่นที่ rebound ดีๆเนี่ยแล้ว rodman เนี่ยถ้าเทียบกับส่วนสูงของเขาเนี่ยในตำแหน่งที่เขาเล่น power forward ถูกไหมครับสองเมตรเนี่ย มันถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าหากว่าเทียบกับพวกส่วนสูงมาตรฐานค่าเฉลี่ยของนักบาส NBA ทั่วไปเนี่ย การเก็บ สิบหก rebound ต่อเกมเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่แมวมอง NBA มาเจอเขาเข้าเนี่ย บทชีวิตของ rodman เนี่ยเปลี่ยนไปจากที่เขาเคยเป็นมาตลอดกาลเลยครับผม เรื่องชีวิตภายนอกก็ส่วนหนึ่งครับเราเห็นเขาเป็นคนบ้าๆบอๆแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในของเขาเนี่ยมันแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆมานานมากเลยครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับย้อนไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ย เขาถือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งแล้วนะครับในวงการ NBA เนี่ย ตอนนั้นเขาคว้าแชมป์ร่วมกับ Detroit Pistons ได้ถึงสองสมัยแล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้แฟนบาสทั้งโลกเนี่ยแทบจะช็อกตามกันไปเลยทีเดียวครับผม ความพยายามที่จะฆ่าตัวตายของ Dennis Rodman เนี่ย มันทำให้ทุกคนต่างตกใจกันเลยทีเดียวครับผม เรื่องราวในตอนนั้นน่ะมันมีอยู่ว่าในตอนที่เขาเข้ามาใน NBA เนี่ย เขารู้สึกเคว้งคว้างเลยครับไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะต้องเดินไปทางไหน มีชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาปลอบประโลมเขาชี้นำเส้นทางที่ถูกต้องให้เขา ชายคนนั้นน่ะเขาชื่อว่าชักดัลลี่ครับผม ชักดัลลี่เนี่ยเขาเป็นอดีตโค้ชของทีม Detroit Pistons ครับ แล้วก็เป็นชายคนนี้แหละ ที่คุมพิสตันคว้าแชมป์สองสมัยในเวลาต่อมา พอเวลาผ่านไปปุ๊บดาลลี่ได้ตัดสินใจลาออกจากทีมครับ มันส่งผลให้ rodman เนี่ยเศร้าและดำดิ่งถึงขีดสุดเลย ดาลลี่เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับว่า ส่วนที่เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของ rodman ครับ นั่นคือความรักจากคนเป็นพ่อนั่นเอง หลังจากที่พ่อทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนอายุสามขวบนะครับ เขาไม่เคยได้รู้สึกถึงความรักของคนเป็นพ่ออีกเลย จนกระทั่งเขาได้มาเจอชักดาลี่นี่แหละ แล้วการที่ดาลี่ลาออกจากทีมไปเนี่ยมันทำให้ rodman เนี่ย จากที่สามารถเปลี่ยนตัวเองได้แล้วกลายมาเป็นคนใหม่แล้ว กลับกลายเป็นดำดิ่งกลายเป็นแย่กว่าเก่าซะอีก เขามีปัญหาเพื่อนร่วมทีมแถมตอนนั้นเนี่ยเขามีแผนที่จะแต่งงานแล้วด้วยแต่แผนที่จะแต่งงานของเขามันล่มสลายไปเลยครับ อะไรเหล่านี้ มันทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะมันพังทลาย สุดท้าย แน่นอนว่าทุกคนนะเขามีขีดจำกัดครับผม เขาได้ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายครับ เขาขับรถออกไปสักที่หนึ่ง ปืนวางอยู่บนหน้าตักของเขา เปิดเพลงทำให้จิตใจสงบ เหมือนกับว่า rodman เนี่ยกำลังขับรถเข้าไปหาความตายเข้าใกล้ความตายเข้าไปทุกที แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นอีกครั้งนะครับ ที่ฟ้าได้ประทานพรให้กับ rodman เนี่ยเมื่อเครกเซเกอร์เนี่ยนักข่าวคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในแวดวง NBA นะครับ ดันขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบพอดิบพอดี ราวกับว่า เขาเป็นพรที่ส่งมาจากสวรรค์ยังไงอย่างนั้นเลยครับ เมื่อเซเกอร์ผ่านมาเห็นเนี่ยเขาได้ตัดสินใจที่เข้าไปขัดขวางและบอกว่าสิ่งที่ rodman กำลังจะทำเนี่ย มันโง่มากแค่ไหน แล้วคำพูดของเซเกอร์เนี่ย มันก็ทำให้ rodman เนี่ยตัดสินใจที่จะล้มเลิกความคิดนั้นไป มันเหมือนกับปาฏิหาริย์มากเลยนะครับการที่ มีคนคนหนึ่งเนี่ยที่ทำงานอยู่ใน NBA แล้วดันผ่านมาเห็นพอดี มันคือปาฏิหาริย์จริงๆครับเรื่องเนี้ย ซึ่งในเวลาต่อมานะครับเซเกอร์ก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นั้นว่า เขาต้องทำมันแน่ๆครับถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่นั้นเนี่ยเขาต้องทำแน่ๆ rodman อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ แล้วนอกจากนี้อีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งของ rodman rodman เขาก็ได้พูดถึงตอนนั้นว่าการที่เขาตัดสินใจจะทำอย่างนั้นเนี่ย ก่อนหน้านั้นเขารู้สึกเหมือนว่าเขาโดนทรยศ เขาแค่อยากจะรู้สึกว่า มีคนมอบความรักจริงๆอ่ะ ให้เขาบ้าง เขาอยากจะรู้สึกถึงความรักจนแทบบ้า เขาพูดอย่างนี้เลยครับมันทำให้เราเห็นว่า rodman เนี่ยที่ผ่านมาเขาเจอความเจ็บปวดมากแค่ไหนว่าชีวิตของเขาเนี่ย มันเต็มไปด้วยความเศร้ามากแค่ไหนครับ ชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนักหนามากครับสำหรับมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเถอะ ภาพลักษณ์ของชายที่บ้าคลั่งเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นแค่เปลือกนอกที่ห่อหุ้มหัวใจที่มันแตกสลายของเขาไปแล้วเท่านั้นเองครับ ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วในข้างในของเขามันยับเยินแค่ไหน แต่ทุกวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ rodman ได้กลับมาเป็นคนที่เขาควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว บาดแผลในชีวิตของเขาเนี่ยมันถูกสมานไปด้วยความรักจากลูกๆทั้งสามคนของเขาครับ ทุกวันนี้เขากำลังทำหน้าที่เป็นพ่ออยู่ครับเยียวยาบาดแผลในใจของตัวเองเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของเขา บรรดาสิ่งต่างๆที่เขาไม่เคยได้รับในวัยเด็กสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เขาเคยได้พบเจอในช่วงชีวิตที่ผ่านมา แน่นอนว่าเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นกับลูกๆของเขาอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องที่ผมได้หยิบนำมาเล่าวันนี้ มันเป็นเพียงหน้าหนึ่งในหลาย ๆ หน้าครับของบทชีวิต Dennis Rodman เนี่ย ต่อไปจะมีการหยิบนำเรื่องอื่นๆมาเล่าอีกอย่างแน่นอนครับ กด subscribe ไว้ได้เลยครับผม และใน Facebook เนี่ยเรามีเพจอยู่นะครับ N B A SeriousBasket ใครที่ยังไม่ได้ติดตามสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ไลน์ แอดกีฬา ใครที่สนใจอยากจะร่วมสนุกเนี่ยสามารถแอดเข้ามาได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ